การเล่นFlop นะ อย่าง hand นี้เป็น King 98 นะ3ใบแรกนะ Flop นะ อันนี้เป็นโปรแกรมจำลองนะ ก็คือเราเข้ามาใน Flop แล้วใช่ไหม ผู้ต่อสู้เปิดมาจาก UTG นะ เราก็ดูตำแหน่งเป็นหลักเลยนะ ถ้าเปิดมาจาก UTG เราดู flop ดู flop มี King ใช่ไหม King เป็น top pair ใช่ไหม King เป็น top pair เราก็ดูเลยว่าโอกาสเขามี King เยอะนะครับ เพราะว่าเปิดมาจาก UTG มี A King ได้นะ King Queen ได้นะ แล้วส่วนมี 98 ใช่ไหมมี 98 ก็มี 10 Jack suit ได้นะ เปิดมาจาก UTG นะ อันนี้เขามีได้นะ เปิดมาจาก UTG แล้วสมมติเขาเช็คใช่ไหมเขาเช็ค UTG เขาเช็คเล่นเล่น flop แล้วนะเขาเช็ค แล้วเรา bet ไปนะ เรา bet ไป แล้วเขา call มานะ ถ้าเขา call มาได้ก็ ให้คิดไว้ว่าอาจจะมี top pair ไม่มี top pair ก็ Open End นะ อาจจะ call มาได้ Open End หรือว่า top pair นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูตำแหน่งเป็นหลักนะ ดูตำแหน่งผู้ต่อสู้เป็นหลักนะ แล้วเดี๋ยวจะมี size bet อีกนะครับ แต่อันนี้เอา flop ก่อนนะ กดติดตามช่องไว้นะครับ